อ่ะโอเค เริ่ม ยืนอยู่ตรงนั้นดิลูกจ้ำก่อนจ้ำก่อน
อืม อืม ไม่เอา
จ้ำก่อนจ้ำจ้ำอะไร แล้วพอเสร็จแล้วเดี๋ยวมามิแกะชิงช้าให้เล่นลูก
จำที่โผ ไม้แตงกวาทาง แตงไทย
แตงไทย แตง
ป่าขนุนน้อย พุทธา มังคุดลำ
ละมุด
ลำมุดลำไยมาเฟืองมาไฟมากูดมา ส้ม เฟกแตงโมชัยโยโฮชิโย
<laughs> ไหนโดด้วยโดย
โด เร มี ฟาซอน ที
ลา ซีโด
โด
ผู้